สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติชาแนล ดิฉันอาจารย์จิรานะคะ วันนี้ได้รับเชิญมาเป็นพิธีกรนะคะ วันนี้เรามีไพ่อยู่ไพ่หนึ่งเกี่ยวกับองค์เทพน่าสนใจมากนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์จ
สวัสูดีค่ะสวัสดีค่ะ
นค่ะ อาจารย์จูนญาณบารมีทุกๆคน
ค่ะ
น่าจะรู้จักท่านอยู่นะคะ
ยินดีได้รู้จักทุกท่านค่ะ
อาจารย์ลองแนะนำไพ่อาจารย์นิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงแล้วเปิดสอนเมื่อไหร่
อ่า ไพ่นี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีเดวานะคะ มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ใบนะคะ ใน แปดสิบเอ็ด ใบจะมี แปด หมวดหมู่ ก็จะเป็นเทพเกี่ยวกับเทพฮินดูนะทั้งหมดเลยนะคะ
อื ม
ก็จะมีองค์พระพิฆเนศนะคะ ในอวตารต่างๆนะคะ แปด อวตาร ในการอวตารขององค์เทพเทวามาเพื่อปราบมาร มารคือกิเลสของมนุษย์รักโลภโกรธหลงก็คือนิสัยของมนุษย์นั่นเอง
อืม อ๋อค่ะ
ก็เราก็จะเอาคำทำนายในการอวตารของเทพต่างๆ มาในการใช้การทำนาย
อ๋อ
ค่ะ และก็พระแม่ลักษมีทุกคนก็จะรู้ดีว่าพระแม่ลักษมีเกี่ยวกับเทวีแห่งด้านการเงินนะคะ
ค่ะ
งั้นใครที่จับไพ่พระแม่ลักษมีก็เกี่ยวกับการเงินกันในการทำนายดวงชะตานั่นเองค่ะ
อืม นี่ไพ่สำหรับคนสายมูชัดๆเลยนะคะเนี่ย
อ่าถูกต้องเลยค่ะ เช่นพระแม่นะคะอุมาเทวีหรือพระแม่ทุรคาที่เรารู้จักใน เก้า วันนะคะ
อื
นะ
ม
นวราตรีเราบูชาท่านชื่ออะไรบ้างมีความหมายอย่างไรนะคะ และพิเศษนะคะในไพ่แต่ละใบอาจารย์จะมีบทสวดแต่ละพระองค์ในการที่จะช่วยเหลือลูกดวงบอกลูกดวงด้วย
อ๋อ มีแนะนำไหมคะว่าเราจะไหว้ยังไงสวดยังไงพระเวทของอ่าพระองค์นี้เราควรทำอะไรยังไง
อ่าใช่ค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ อย่างไพ่นี้นะคะ ในชุดนี้จะอยู่ในนวกราหะ
ค่ะ
คือคนที่เกิดใน เจ็ด วันกับอีกสองราศีนะคะเราก็จะบอกว่าถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์
โอ้น่าสนใจ
คุณจะสวดบูชาพระอาทิตย์ให้ท่านเมตตาในเทพประจำวันของคุณอย่างไร
อ๋อค่ะ
อ่ะ เราก็จะบอกเคล็ดลับในการสวดบูชา อย่างเช่นคุณเกิดวันอังคาร จะบูชาพระจันทร์อย่างไรให้มีสง่าราศี
อืม อ่าน่าสนใจนะคะเนี่ย
และ อ่าแบบนี้ค่ะ พระอังคารจะบูชาแบบไหน
อ
เราก็จะมีบทืสวดมนต์ให้แนะนำให้ลูกดวง
ม
แม้แต่หมอดูเองและลูกดวงเองเราก็สามารถแนะนำได้ค่ะ
อ๋อ พร้อมเลยนะคะสมมุติว่ามาแล้วเขากำลังทุกข์ใจอยู่อามาเปิดไพ่เสร็จแล้วว่าจะทำยังไงว่ายังไงดี
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ต้องอะไรคะแนะนำให้ทำเองได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใน
อ่า
ในตำราคู่มือเราก็จะบอกวิธีการแก้ เช่น อ่ะลูกดื้อลูกไม่ฟังสวดบูชาบทไหนดีที่จะช่วยได้อ่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความเอกสาร
อ๋อค่ะ อื ม อ่า
อ่ะจะไปบทสวดไหนแก้ไหว้เทพองค์ไหนเราก็แนะนำ
อืมน่าสนใจนะคะ
แนะนำได้เลยค่ะ
ไพ่มีกี่ใบคะอาจารย์
ไพ่มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ใบ แปด หมวดหมู่ด้วยกันค่ะ
อ๋อแปดสิบเอ็ดใบ
มีองค์พระ องค์พระพิฆเนศนะคะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระนารายณ์ พระศิวะ ดาวนพเคราะห์ และธาตุทั้งห้า
อ่าครบเลย
และก็ไพ่ไพ่ที่เกี่ยวกับเทพอื่นๆอีก สิบสาม พระองค์ค่ะ
อ๋ออีกสิบสามพระองค์นะคะถ้าใครสนใจนะคะ
ค่ะ
อาจารย์สอนวันไหนเวลาไหนคะ
อาจารย์จะเปิดสอนที่สมาคมนะคะอ่าวันเดือนเดือนพฤษภาไอ้เดือนเมมีษานะคะ เดือนเมษานะคะ
อ่าค่ะ
วันที่ที่หก
วันอาทิตย์
วันวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์วันเสาร์เวลา
วันเสาร์
สิบสามนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสอนแบบเต็ม
ค่ะ
steam เลยค่ะ
สอนทุกๆวันเสาร์
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดือนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันเสาร์นี่อ่าเรียนช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าสิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สี่ชั่วโมงเต็มเพราะว่าเนื้อหาเยอะมากค่ะ
โอ้สี่ชั่วโมงเต็มเลย
เนื้อหาเยอะค่ะ
ถือว่าคุ้มค่านะคะสี่ชั่วโมงเต็มเรียนหนึ่งเดือนจบแล้วสามารถพยากรณ์ได้เลยไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าในเราจะก่อนที่เราจะสอบว่าคุณวางไพ่ได้ไหม คุณอ่านแล้วคุณเข้าใจตำแหน่งไพ่ไหมในคู่มือเราก็จะมีการบอกถึงการวางตำแหน่งไพ่ในการดูพื้นฐานดวงหรือเรื่องที่เจาะจง
อืม ค่ะ อ๋อ
เราก็มีบอกหมดค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เราก็รายละเอียดวันที่คุณจบคอร์ส เราจะมีการทดสอบคุณว่าคุณอ่านหน้าไพ่ได้ไหม คุณจำหน้าไพ่ได้ไหม และคุณพยากรณ์ร้อยเรื่องราวและออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ อืมนี่จริงๆแล้วสอนตามเวลานี้เนี่ยถ้าให้เทียบแล้วเทียบเท่าสองเดือนเลยนะอาจารย์
เอาเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าจำนวนจำนวนระยะเวลาชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวตกสี่ชั่วโมงได้ไหมอาจารย์
อืม ได้ค่ะ ได้ได้
อ่า สี่ชั่วโมงแล้วเรียนหนึ่งเดือนเรียนกันให้จุกๆได้รู้ถึงศาสตร์เกี่ยวกับองค์เทพฮินดูด้วยได้รู้เกี่ยวกับอันนี้ไม่เกี่ยวกับประวัติด้วยไหมต้องถามก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในแต่ละใบนะคะ เราจะให้ประวัติก่อนนะคะ อย่างพระแม่ลักษมี ธนาลักษมีแปลว่าอะไรความมั่งคั่งในืด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม ค่ะ
ธัญญาลักษมีเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารความอุดมสมบูรณ์ ทำอาชีพอะไร เราจะให้ความหมายพร้อมบทสวดด้วยนะคะ
โอ้น่าสนใจค่ะ ค่ะและถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่ออาจารย์ได้ที่เบอร์โทรอะไรคะ
อ่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด ได้เลยค่ะ
ค่ะ
หรือสามารถติดต่อที่สมาคมได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่าสมาคมโหราศาสตร์นะคะโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
สะดวกตรงไหนติดต่อสอบถามได้เลยค่ะส่วนรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามท่านอาจารย์จูนญาณบารมีได้โดยตรงเช่นเดียวกันนะคะในการเรียนการสอนท่านที่เห็นหน้าไพ่เนี่ยถือว่า งดงามนะคะ เป็นไพ่ที่สีสันงดงาม
ค่ะ
น่าเรียน น่าศึกษา และอีกอย่างหนึ่งได้ทั้งประวัติในองค์เทพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังได้พิธีที่ว่า อ่ะ เราจะไหว้ยังไง
อ่า
เราจะมูยังไงในแต่ละองค์ให้ถูกต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ อาจารย์มีอะไรที่จะแนะนำเกี่ยวกับ อ่า ศาสตร์วิชาของอาจารย์หรือไพ่ตรงนี้เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ในไพ่ตรงนี้ถือว่าเป็นเทพองค์เทพที่ครบทั้งเกือบทั้งจักรวาลแล้ว และสามารถช่วยทำนายทายทักให้แก้ไขด้วยนะคะ เวลาที่คุณเปิดดวงชะตา แล้วก็สามารถแนะนำให้แก้ไขในดวงชะตานั้นๆได้ เช่นคุณได้ไพ่องค์พระพิฆเนศ พระพิฆเนศจะเป็นเทพที่ขจัดอุปสรรค เราก็จะแนะนำในเรื่องที่คุณจะต้องแก้ไขในดวงชะตา และพิเศษนะคะ ในไพ่ชุดนี้เรามีบทสวดมนต์ให้คุณนะคะ ที่จะช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นได้ด้วยค่ะ
โอ้ค่ะ ขออีกทีนะคะ เบอร์โทรติดต่อวันเวลาที่อาจารย์จูนนะคะสอนค่ะ
ค่ะจะเปิดสอนนะคะในเดือนเมษายนนะคะ ที่สมาคมนะคะ โหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์นะคะ ในวันเสาร์นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สี่ชั่วโมงเต็มนะคะข้อมูลเต็มเต็มแน่นเลยแน่นเลยนะคะ
โอ้ดีค่ะ อัดแน่น ค่ะ
และนะคะ เบอร์ ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าห้าเก้าแปด ติดต่อสอบถามอาจารย์ได้ค่ะ
ค่ะ และทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ ยังมีการสอนอีกหลากหลายวิชาที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์พม่า เจ็ดตัวสี่ฐาน หรือแม้แต่สรรพวิชาโบราณนะคะ หากสนใจนะคะ ลองสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง เพราะวิชามากมายเหลือเกินไม่สามารถบอกหมดได้ตรงนี้ สนใจศาสตร์ไหนโทรเข้ามาติดต่อสอบถามค่ะ มีอาจารย์แอดมินประจำยินดีให้คำสอบถามที่ท่านสนใจในวิชานั้นๆนะคะ และยังมีหน้าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ มีการดูดวงจากท่านคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ เจ็ดวันวันละสองท่านในทุกๆศาสตร์ มีทั้งออนไลน์และมาดูสด สนใจนะคะ เช่นเดียวกัน ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์จูนญาณบารมีนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ